สวัสดีครับผม ผมชื่อตาบ เพื่อนผม ได้ยศดอกแล้ว มันมาปั๊ม ก็ เพื่อนผม
All right, let's move out.
ตัวสตีนมากมาย หนึ่งร้อยหนึ่งสองสาม อะไรนะ
Okay, let's go.
อ้าวก็มันแหลกไง ก็มึงมันกล้า เออ พรุ่งนี้มีของอะไรเข้าวะจะเติมวันนี้ก็อะไรอยู่ เติมวันนี้พรุ่งนี้ไม่มีตังค์เติมพอดีวันหน้า
Red team win.
เย็ดแค่ เย็ดเคเย็ดเค ได้แล้ววะ ดี เย็ดเคแสบแสบ